สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศมืดแล้วนะครับ ที่เปิดไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ ถนนวงแหวนรอบในนะครับ ที่มีร้านอาหารกันเยอะๆนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วยังไม่มืดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มืดแล้วนะครับ ร้านอาหารก็เปิดไฟแล้วนะครับ อันนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่ร้านอาม่า นะครับ ให้ดูบรรยากาศ ของร้านนะครับ คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้หลายโต๊ะอยู่นะครับ ดูนะครับ บรรยากาศ ของถนนหนทางนะครับ ตอนนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวลงมาถ่ายให้ดู นี่นะครับ ร้านก็เริ่มทยอย เปิดไฟกันแล้วนะครับ เกือบทุกร้านแล้วนะครับ รถก็มากัน จอดจะเต็มถนนอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของร้านอาหารทั้งหมดนะครับ บริการเฉพาะ ช่วงค่ำนะครับ อย่างที่บอกว่ามีร้านอาหารหลากหลาย ให้เลือกชิมให้เลือกทานกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทานอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ก็คือร้านอาม่า หมูกระทะนะครับ มากับเพื่อน เพื่อนมาจากกรุงเทพนะครับ นี่ก็ หมดเกลี้ยง ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ